1 minute. Entering.
Going deep in the heart of the bad guy territory. The heat hits you, you're sweating, the sand sticks to everything. Everybody's against us. It's loose.
We got a Black Hawk down. We got a Black Hawk down.
ว่าที่หนึ่งในเกมแอคชั่นสงครามที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในปัจจุบันกับนิยามว่าก๊อปนะ แต่ทำได้ดีกว่า เฮ้ย นี่มันสมัยไหนกันแล้ว ใครเรียกว่าก๊อปกัน เขาเรียกว่าได้แรงบันดาลใจต่างหากล่ะ หนึ่งในเกมฟรีที่ใครก็สามารถเล่นได้ ไม่ใช้ Steam ก็ยังมี Garena ถึงแม้ไม่มีคอมพิวเตอร์ PC ก็ยังมี mobile ให้เล่น ถึงเกมนี้จะสามารถสาธยายข้อดีได้ขนาดไหน แต่ตอนนี้เรื่องนั้นไม่ใช่ประเด็นครับผม ประเด็นก็คือหนึ่งในโหมดที่ฮือฮาที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์กับโหมด Black Hawk Down
1 minute. Entering ballistic zone. Prepare for landing. 2 feet.
หนึ่งในโหมดที่เปิดตัวอย่างมาทุกคนก็ฮือฮามาก เพราะเขาอ้างอิงมาจากภาพยนตร์ตั้งแต่ฉากเปิดยัน cutscene แต่ละแบบ ซึ่งภาพมันสวยจริงล่ะครับผม ไม่ว่าจะเหตุการณ์หรือสถานที่ต่างๆ ที่มีในความเป็นจริง ที่เกม Delta Force พยายามจะอัดแน่นทุกเนื้อหา และทุกเหตุการณ์ไว้ในโหมดเนื้อเรื่อง ในเวอร์ชัน co-op ที่จะพาให้คุณกับเพื่อนอีก 3 คน ได้ตะลุยในโลก Black Hawk Down กับ mission 7 mission ฝ่าความยากแต่ละด่าน ลองความทรหดแต่ละแบบ เพื่อให้คุณได้เสพเนื้อเรื่องกันแบบอิ่มๆ แต่ก่อนจะอิ่มก็อย่าลืมหัวร้อนกันก่อนนะครับผม
We got a
I can see myself shooting certain smells.
เพราะฉะนั้นเวลานี้ก็เป็นเวลาเกือบเดือนแล้วที่โหมดนี้ได้ปล่อยออกไป ซึ่งผมก็เพิ่งได้มาทำ เพราะเหตุการณ์ที่ผมเจอนั้นทั้งอัด footage ทั้งใช้เวลาในการเล่น และก็ดองสักพักหนึ่งเนี่ย ถึงวันนี้ก็ได้ทำสมใจแล้วล่ะครับผม อาจจะเอากระแสไปหน่อย แต่ก็พยายามจะนำเสนอนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยสัมผัส และกลัวว่าตัวเองจะไม่อิน วันนี้ผมมีว่าที่ซีรีส์สารคดี 3 ตอนจาก Netflix ที่จะมานำเสนอกับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Surviving Black Hawk Down ซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าจะอ่านซับกันตายแหกเพราะซีรีส์นี้ทั้ง 3 ตอนมีพากย์ไทย และคุณไม่ต้องกลัวนะครับว่าเป็นสารคดีเนี่ย ไปดูแล้วมันจะง่วงไหมเบื่อหน่ายไหม เพราะสารคดี Netflix ในปัจจุบันเนี่ย แทบจะสนุกเทียบเท่ากับภาพยนตร์ใน Netflix แล้วล่ะครับผม
We're trapped. I'm thinking, this is it.
There's no way I'm going to live through this.
Either we're going to be overrun or we're going to have to fight our way out of this city.
ต้องขอกล่าวก่อนเลยว่าสารคดีมีดีกว่าภาพยนตร์ตรงไหน ทั้งที่เราบอกไปว่า Delta Force Black Hawk Down ถูกอ้างอิงมาจากภาพยนตร์ ซึ่งมันก็ตรงแหละครับผม แต่สารคดีนั้นมันคือความจริงที่นำมาเผยแพร่สู่สาธารณชน เพราะฉะนั้นซีรีส์เรื่องนี้จะไม่ได้ฝักฝ่ายฝ่ายไหนว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูก เพราะนี่คือสงคราม สงครามไม่มีผู้ชนะและผู้แพ้มีแต่การสูญเสีย และการสูญเสียครั้งนี้ในบรรดาคนที่ยังอยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น ได้ก้าวเข้ามาสู่แสงสว่าง และเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนได้รับชมกัน และนี่คือเหตุผลเล็กๆ ที่ผมอยากจะพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้ ก่อนที่ทุกคนจะไปเล่น Black Hawk Down หนึ่งในเหตุการณ์สุดอื้อฉาวเมื่อสหรัฐอเมริกาได้เข้ามาสู่เขตแดนประเทศโซมาเลีย สถานที่สหรัฐอเมริกาที่ได้บอกว่าจะเข้ามาดูแลปกป้องและให้ความเป็นธรรม นี่อาจจะฟังดูดีเมื่อมีพี่ใหญ่มหาอำนาจของโลก ได้เข้ามาช่วยเหลือประเทศเล็กๆประเทศหนึ่ง ที่เบื้องหลังนั้นมันแทบจะเอาความเป็นอเมริกามาก่อความไม่สงบสุขในโซมาเลียเลย ทั้งเหตุการณ์คนในพื้นที่ได้บอกเล่าว่าเขามาใช้ทั้งความรุนแรงกดขี่และกล่าวหา ว่าเป็นหนึ่งในทหารของผู้นำกบฏมันเลยเลยเถิดจากความสงบสุขสู่ความแค้นที่ฝังลึก และก่อนจะเกิดสงครามหนึ่งจากป่าทหารเล่าไม่ว่าจะเป็นหน่วยเรนเจอร์หรือ Delta Force ที่ได้เข้าสู่ตัวตึกอาคารเพื่อจับกุมตัวประกัน แต่ใครจะไปรู้ว่านั่นอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่จะก่อให้เกิดสงครามครั้งใหญ่ในโซมาเลีย และทหารจำนวนหนึ่งที่ต้องเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นั้น เพื่อให้ตัวเองไม่ได้เป็นเหยื่อในสงครามที่ไม่คิดว่าตัวเองจะก่อ นั่นแหละฮะคือมหากาพย์ของการเอาชีวิตรอดของทหารราบสู่ทหารอากาศที่ไม่คิดว่ากองกำลังนกเหล็กขนาดใหญ่ที่มีนามว่า Black Hawk จะต้องร่วงลงสู่พื้น เมื่อคนพื้นที่พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าเขากราดยิงโดยไม่สนใจใครเลย ทั้งในเขตโรงเรียน เขตตลาดทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างวุ่นวาย เขาที่พูดมาตรงนี้ก็คงต้องเตรียมใจรับไว้แล้วล่ะครับว่านี่มันคือสงคราม แค่หนึ่งในกลุ่มทหารราบยังแทบเอาตัวไม่รอด แต่ต้องมาคอยประคับประคองกันพากันไปคุ้มครองสถานที่เฮลิคอปเตอร์ตกอีก มันเลยเกิดการปะทะแบบไม่มีความใยดี แต่นี่คือกรรมข้อที่1เท่านั้น Black Hawk ตก แต่ใครจะไปคิดว่ากรรมข้อที่2จะมาเร็วกว่าที่คิด นั่นก็คือลำที่2แล้วดันไปตกอยู่ในดงของชาวโซมาเลียอีก นั่นแหละครับผม วิบากกรรมพร้อมกับความสูญเสียทุกหนทุกแห่งได้เกิดขึ้น เมื่อสงครามได้เริ่มไปแล้ว สิ่งที่สูญเสียโดยเลี่ยงไม่ได้เลยนั่นก็คือประชาชนคนธรรมดา ที่บางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนก็เห็นชาวบ้านด้วยกันเองถืออาวุธวิ่งผ่านหน้าไป บางคนก็กำลังจะเปิดประตูบ้าน แต่ดันมาเห็นทหารอเมริกาวิ่งผ่านหน้าไปเช่นกัน หรือแย่กว่านั้นหน่อยก็คือ คนที่โดนลูกหลง หรือบางคนก็อาจจะโดนตั้งใจสังหาร เพราะณเวลานั้นชาวทหารอเมริกาก็ไม่รู้ว่าใครคือศัตรูใครคือมิตร และว่าที่ทหารกองกบฏนั้นก็ฝักใฝ่ที่จะไล่ล่าทหารอเมริกาเพียงอย่างเดียว เพราะคำสั่งคนที่อยู่ตรงกลางโดยเลี่ยงไม่ได้นั่นก็คือประชาชนที่หวังพึ่งใครก็ไม่ได้นั้นต้องเอาชีวิตรอด โดยใช้ทุกวิถีทางไม่ว่าจะปากกัดตีนถีบ หรือแม้กระทั่งมีกรณีที่ถูกเป็นตัวประกันโดยเหตุสุดวิสัย เพราะนี่คือเหตุการณ์จริงทุกคนอย่าลืมนะครับว่าจากหนังสู่สารคดี ทหารอเมริกาไม่ว่าจะเสียชีวิตไปกี่คนก็ไม่สามารถเทียบเท่าชาวโซมาเลียที่ทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตได้เช่นเดียวกัน ว่าที่ 3 ตอนของซีรีส์สารคดี Surviving Black Hawk Down ได้บอกถึงจุดจบสงครามก็คือความสูญเสียและความเจ็บปวด รอยแผลเป็นที่เกิดขึ้นกับคนหรือสถานที่ หรือแม้กระทั่งจิตใจคนที่อยู่ก็ต้องอยู่ต่อไป โดยทำได้แค่รำลึก ส่วนคนที่จบไปนั้นก็มีแต่คนที่นึกถึงนั่นแหละที่เจ็บปวด มันคือตอนจบของสงครามจริงๆครับผม ไม่มีอะไรดีเลย มีแต่ความสูญเสีย ไม่มีใครเป็นฮีโร่ และมีแต่ตอนจบที่รอเหมือนให้ใครสักคนไปเริ่มต้นมันขึ้นมาใหม่เพราะอย่างที่เรารู้กันนะครับว่ามนุษย์อยู่ได้ด้วยความขัดแย้ง ที่ไหนมีมนุษย์ที่นั่นมีความขัดแย้ง ไม่เว้นแม้แต่สัตว์ที่มีวัฏจักรของมัน ถ้าสิ่งที่ผมพูดออกไปเมื่อกี้ใครรู้สึกว่าไม่จริง ก็ลองมองย้อนกลับมาดูตัวเองว่าทำไมทุกวันนี้ยังเสพสื่อดราม่ากันอยู่ นั่นแหละครับผม นั่นก็คือเหตุการณ์ Black Hawk Down ศึกสงครามที่ไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใด
Convoy would be on standby near the building. Once Delta gave the signal, they would roll in, load the prisoners, and evac. The plan was simple. 30 minutes in and out. And leave no man behind.
All units, Irene. I say again, Irene. Let's go! Ready? Copy, Irene.
Computer to all units, increase speed. We're behind schedule.
หนึ่งในภารกิจแรกที่หลายคนต้องผ่านและต้องเจอ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะเสพเนื้อเรื่องเนี่ย ต้องผ่านด่านนี้ไปก่อนนะครับผม ย้อนรอยเหตุการณ์จริงกับ mission แรก หรือเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้น ว่าหน่วย Ranger กับ Delta Force ต้องเข้าไปจับกลุ่มกลุ่มกบฏที่ประชุมกันอยู่ในตึกตึกหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในด่านที่ผู้เล่นน่าจะรู้สึกว่ามันจะเม็ดเยอะไปไหน ทั้งซ่อนในห้องมืดบ้าง ทั้งหลบมุมตึกบ้าง ทั้งอยู่หลังเคาน์เตอร์บ้าง หรือแม้กระทั่งอยู่ตึกตรงข้ามบ้าง สภาพคนเล่นครั้งแรกอย่างผมก็รู้เลยว่าต้องกดออนไลน์เท่านั้นครับผม เข้าไปคนเดียวมีแต่ตายยังเครียด ใช่ครับผม ผมเปิดมาโซโล่เดี่ยว โอ้โห โดนถีบทีเดียวจบเกมเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่าใครเป็นเหมือนกันบ้างกับการเล่นวันแรกๆ เพราะปัญหาที่ผมเจอนั้นผมเคยถามผู้เล่นออนไลน์ด้วยกันแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในเมื่อเราเล่นโหมดปกติเนี่ย frame rate หรือ FPS ของเราเนี่ยพุ่งไป 190 ถึง 200 FPS แต่ในโหมดนี้ผมเล่นได้แค่ 50 FPS อย่างเดียวเลย ถึงแม้จะ setting อะไรหลายๆอย่างแล้ว ปรับ low ปรับต่ำจนสุดแล้ว ก็ยังไม่มีความลื่นเลย นอกจากนั้นความเหลี่ยมของเกมนี้นั้นก็ยังมีฉากนี้ครับผม เพื่อนร่วมทีมของผมโดนระเบิด อีกคนหนึ่งกระเด็นออกนอกหน้าต่าง ซึ่งไม่มีทางไปช่วยได้เลย อีกคนหนึ่งก็กระเด็นตกไปในห้องที่ไม่สามารถเปิดได้ โอ้โห โดนเกมเล่นใส่เต็มๆเลยล่ะครับผม แต่หลังจากผ่านความทรหดเพื่อให้ผู้เล่นหน้าใหม่อย่างเราได้ปรับตัวแล้วนั้น มันก็ทำให้ผมได้ผ่านด่านนี้ไปและก้าวเข้าไปสู่ด่านที่ 2 แต่ก่อนจะไปถึง mission ที่ 2 นั้น ต้องขอบอกเลยว่า cutscene เกมนี้เขาทำดีจริงๆแหละครับผม สื่อสารอารมณ์ยอมรับเลยว่าอ่านซับไม่ทัน แต่ก็ยังอินอยู่ เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ต้องพูดดูด้วยตาก็สามารถเข้าใจได้ ก็ถือว่าเป็นด่านแรกที่สร้างภาพจำให้เกมเมอร์อย่างเราๆได้แล้วเหรอครับผม เตรียมตัวเจอมรสุมชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นได้เลย
Romeo 6-4. I need to send out 3 trucks with a critical casualty. He looks real bad. I need to evac now.
ถึงเกมนี้จะมี 7 ด่าน แต่แต่ละด่านก็คือเนื้อเรื่องเส้นเดียวกัน ที่เราต้องผ่านไปให้ได้ หลังจากภารกิจแรกที่เราต้องเข้าไปจับกุมตัวประกันทางฝั่งกบฏแล้วนั้น และนี่ก็คือเหตุการณ์หลังจากนั้น นั่นก็คือเหตุการณ์คุ้มครองรถคอนวอยให้ไปถึงจุดหมาย โดยหน้าที่ของเรานั้นนั่นก็คือการประกบข้างรถเพื่อเก็บ RPG ใช่ครับผม ถ้าตาคุณไม่ดีเนี่ยยิงกันมาอย่างกับสายฝน เพราะเกมนี้โดนโป๊ะป้าทีเดียวนี่หลับเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นมองให้ดีก่อนที่เขาจะเล่นคุณ
Take them out! Bomber 5-2! Three pickups carrying oil drums coming up on your rear! Fire on those pickups! Let's get going! Don't let your guard down! We're almost at the main road!
หลังจากคุณผ่านมรสุมสงครามระหว่างทางในการคุ้มกันคอนวอยมาแล้วนั้น ไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนหรือ RPG ที่คุณลากเลือดมา ไม่ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ตอนนี้คุณเกือบจะถึงปลายทางแล้ว แต่ทันใดนั้นเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น Black Hawk Down
We got a Black Hawk down. We got a Black Hawk down.
What's going on?
I'm taking my team to the crash site. The convoy will pick us up.
It's gonna get hot there. I'll send backup.
We've got to cut through the shanty town.
Too many of them. We need to split up.
Go! We'll cover you! Get to the crash site! Get them back!
เหตุการณ์คอนวอยยังผ่านไปไม่กี่อึดใจเหตุการณ์ใหม่ก็เกิดขึ้นเมื่อเครื่องบินที่ได้ฉายานามว่านกเหล็กแห่งท้องนภาได้ร่วงลงสู่พื้นจากหน่วยเรนเจอร์ที่มีหน้าที่คุ้มกันคอนวอยต้องสลัดหน้าที่เพื่อไปให้ถึงจุดฮอตกก่อนกลุ่มกบฏไปถึงเพราะเราก็รู้ๆกันดีอยู่แล้วว่าเมื่อคู่อริไปถึงก่อนพันธมิตรสิ่งไหนจะเกิดขึ้นและนี่ก็คือเหตุการณ์การฝ่ามรสุมดงโซมาเลียที่หนักหนาสาหัสพร้อมกับทหาร4คนที่ต้องวิ่งไปให้ถึงจุดหมายปลายทางให้ได้ก่อนนั่นก็คือจุด Black Hawk Down จากเหตุการณ์ในเกมทีมเรนเจอร์ขึ้นขบวนยังไม่ถึงที่หมายเหตุเพราะโดนสกัดเยอะเกินไปจากการเปลี่ยนเป้าหมายต้องกลับเข้าสู่ภารกิจเดิมอีกครั้งนั่นก็คือการจับกุมกบฏเพื่อส่งกลับฐานเพราะระหว่างทางกองกำลังพลล้มเยอะเกินไปมันเลยทำให้เราก้าวเข้าไปสู่ด่านที่4ด่านที่ทำให้เราหันหลังให้กับ Black Hawk
Get us off this goddamn street! Where's the crash site?
Keep going. 100 meters.
Let's go, goddammit! Let's go!
เหตุการณ์สั้นๆฝ่าวิกฤตบนรถคอนวอยพร้อมกับ M60 ที่อยู่ในมือที่คุณต้องยิงทั้งคนทั้งรถและที่สำคัญมากๆ RPG ไม่งั้นบึ้ม
Goddamn mess. RPG on the right! Medic, stay on the gas!
On the left! Left side!
6-4, we're right back where we started. I'm running low on ammo. I got many wounded, including me. Vehicles that are barely running.
Okay, Danny, the commander needs a no BS assessment here. Can you get to the crash site?
Negative. With the amount of wounded we have, we do more harm than good. We need to come back to base, rearm, and regroup. And then we can go back out.
Roger. Return to base.
We're going home! Let's go! Left!
6-4, where are the trucks? We're pinned down here!
They're heading back to base. Hold tight. Reaching out for support now. Our forces are on the way. No ETA. Super 6-2 and 6-4 come inbound and take 6-1's position. Roger, inbound.
เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็ดันเป็นเหตุการณ์สั้นๆ ที่ทำให้เราเห็นภาพรวมว่าการตกอยู่ในดงศัตรูเป็นยังไง ซึ่งใน part นี้ทำออกมาได้ดีมากๆ สำหรับผมแล้วผมชอบเลย คือคุณสามารถจะอยู่เห็นเหตุการณ์ หรือจะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ได้ แล้วก็ชื่อภารกิจนี้ค่อนข้างจะเจ็บจี๊ด และนี่คือเหตุการณ์ครั้งที่ 2 ครั้งที่เฮลิคอปเตอร์ซูเปอร์ 61 ตก
We've lost the tail rotor! Shit, we're going down! 6-4's going down! 6-4's going in hard! 6-4's going down!
ผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นเครื่อง Black Hawk หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ว่านี่คือตัวแปรของจุดจบสงคราม
Roger that, 6-2. Put them in. 6-2. Snipers on the deck. Over.
Roger. Get to that crash site and secure it. You need to get to the second...
Need to reload!
เหตุการณ์ในเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากเลย นอกจากคุณต้องอยู่ให้เหลือนัดสุดท้ายในรังเพลิง
Get them off me! Changing mags! Need to reload!
I'm thinking about watch my back!
I can't break cover! Reloading! Cover me!
When you go to war as a boy, you have a great illusion of immortality. Other people get killed, not you. Then, when you're badly wounded the first time, well, you lose that illusion. And you know it can happen to you, too.
You did all you could here.
They should have sent a medevac.
จากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคและซูเปอร์ 61 ตก ณ เวลา 21 นาฬิกา ทหารอเมริกายังกระจัดกระจายอยู่ภายในเมืองของโซมาเลีย และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ตกนรกทั้งเป็นของทหารอเมริกาก็ได้ เพราะต้องเผชิญหน้ากับความมืด และสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย เพื่อฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้ ทุกคนรู้ตัวเองดีว่า นี่อาจจะเป็นคืนสุดท้ายของพวกเขา นี่อาจจะจมอยู่ในนรกอันมืดมิดแห่งนี้ แต่เป้าหมายของหน่วยเรนเจอร์และ Delta Force มีแค่อย่างเดียวนั่นก็คือ เอาตัวให้รอดเพื่อเรียกกองกำลังเสริม
Reach to the crash site. Heading there now. Kilo 1-1, go check on Juliet 6-4.
I'll pick him up. Watch my back. Contact! Cover me! Yes.
Got it. Coming in hot.
Tossing smoke! Holy shit!
C2, miniguns are dry. Requesting permission to return to base and rearm.
Frag out! Enemy grenade!
Over. Roger that. Second.
What's going on down there?
They're dismantling the entire cockpit around the body.
How long's that going to take? I need an honest, no shit answer.
They can't say.
Do what you have to do. No one gets left behind.
Fire in the hole! Let's go, let's go! Go, go, go!
เหตุการณ์สุดท้ายท้ายสุดเมื่อขบวนคอนวอยที่เข้ามาช่วยเหลือและอพยพ ทหารที่ตกค้างอยู่ในเมือง ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนเจ็บหรือผู้เสียชีวิต แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดนั้นก็เกิดขึ้น นั่นก็คือที่นั่งในรถไม่เพียงพอสำหรับทุกคน นี่จึงเป็นเหตุการณ์ลากเลือดครั้งสุดท้าย ที่ทหารที่เหลือไม่สามารถติดรถไปได้ ต้องวิ่งประกบรถเพื่อกลับฐานให้ทัน แต่ระหว่างทางผู้เล่นนั้นก็อาจจะเจอความเป็นจริงอยู่ที่ว่ารถมันเร็วกว่าตีน เย็ดเข้ หนึ่งในด่านที่ไม่คิดว่าจะหินขนาดนี้ นอกจากเวลาที่จำกัดแล้วยังมีระยะทางที่ไม่ควรห่างรถเท่านี้เท่านี้อีกด้วย ซึ่งใช่ครับผม มันบันดาลศัตรูมาเป็นโหลเลย ยังเคลียร์ต้นทางไม่ทันเสร็จปลายทางมาอีกแล้ว ไม่ว่าจะ sniper หรือ AK หรือแม้กระทั่งภาคพื้นหรือข้างบน ที่หนักที่สุดก็น่าจะเป็น RPG นี่อาจจะเป็นด่านสุดท้ายที่รู้สึกสุดท้ายจริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นสุดท้ายของผมที่รู้สึกว่าควรพอสักทีและหยุดเล่นไอ้เกมห่านี้ซะ <laughs> แล้วไปดูจุดจบของตอนสุดท้าย mission 7 นี่เอากับ Last Mission
မနိုင်သေးဘူးမနိုင်သေးဘူးနေပြီနေပြီ
Careful! Don't crush him! Got it! Jumping on the MG!
ညာဘက်မှာရှောင်းလဲဝင်มาရအောင်
နောက်မှာလီးပဲကွာ။
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเราพยายามจะนำเสนอความไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใด mission ที่ 7 cutscene สุดท้ายผมจึงเลือกที่จะไม่เปิดเผย ข้อหนึ่งเลยคือผมเล่นไม่จบแล้วก็ ไม่มี cutscene เป็นของตัวเองใช่ครับผม และอย่างที่2เลยก็คือ เรารู้ว่าเรากำลังนำเสนอสารคดีที่เผยแพร่ความจริง และไม่อวยอิงใครว่าเป็นฮีโร่แต่มันดันมีประโยคที่ touch ใจมากๆ จนอยากจะให้ทุกคนได้รับชมกัน และนี่ก็คือมหากาพย์7 Mission and Series 3 Episode All in Black Hawk Down นี่ก็คือสิ่งที่ผมหมกเม็ดมาทั้งเกือบ 2 สัปดาห์ ซึ่งสัปดาห์ที่ 2 ก็พยายามเร่งตัดอยู่นะครับ ผมคาดหวังว่ามันจะได้ลงสัปดาห์นี้นะ แต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ในเรื่องข้อมูลถ้าถูกผิดยังไงก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้เลย เพราะว่าผมก็เอาความรู้สึกส่วนตัว แล้วก็เนื้อหาทั้งเกมทั้งซีรีส์มาผสมปนเปกันเพื่อเผยแพร่ให้ทุกคนได้ชมในด้านมุมมองของผมอ่ะฮะถ้ามีอะไรตกหล่นหรือมีอะไรประการใดที่ผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม นี่ถือว่าเป็นคอนเทนต์แรกที่ผมคิดอยากจะทำแล้วผลิตมันออกมาได้สักทีหนึ่งนั่นก็คือเอาหนังมา cover กับเกม แล้วนี่ก็คือคลิปแรกน่าจะดีอยู่มั้งก็คาดหวังนะครับผมว่าผมน่าจะทำมันออกมาดี เอาเป็นว่าขอบคุณที่อยู่กับมันมาถึงตอนนี้ละกันนะครับผมไว้ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าละกันสำหรับผมคงไม่มีอะไรแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็เหมือนเดิมเลย ถูกใจอย่าลืมกดไลค์นะ ติดใจอย่าลืมกด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ของช่อง myplay กันด้วยสำหรับผมนุไม่มีอะไรจะพูดแล้วไว้มาเจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าสำหรับวันนี้ see you goodbye ครับผม